สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำเมนจิคัทสึหอมหัวใหญ่ค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงนะคะ กบจะเขียนไว้ให้แบบละเอียดในคำอธิบายใต้คลิปเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการหั่นหอมหัวใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปเอาเกล็ดขนมปังใส่ลงไปในเนื้อแล้วก็หมูบดที่เราเตรียมไว้ค่ะ ปรุงรสด้วยผงคาเรสำเร็จรูปแล้วก็ผงซุปคอนโซเม่ค่ะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ลงไป เสร็จแล้วใส่นมสดลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ วันนี้กบใช้วิธีใส่เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างลงไปในถุงแบบนี้ค่ะ แล้วก็นวดจะได้ไม่ต้องเก็บล้างเยอะนะคะ หลังจากที่นวดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้พักไว้ในตู้เย็นประมาณ สิบ นาทีค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะมาผสมแป้งสำหรับชุบเมนจิคัทสึกันค่ะ ใส่ไข่ลงไป ตีไข่ให้แตกก่อนนะคะ เสร็จแล้วใส่แป้งสาลีลงไป คนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปเอาส่วนผสมของเมนจิคัทสึที่เรานวดแล้วก็พักไว้ในตู้เย็นเมื่อกี้นะคะ เอาออกมาแบ่งเป็นก้อน แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ และความหนาของก้อนเมนจิคัทสึนะคะ ไม่ควรจะหนาเกิน หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ เพราะถ้าหนามากกว่านี้นะคะ จะใช้เวลาในการทอดนานและเนื้อข้างในของเมนจิคัทสึอาจจะไม่สุกได้ค่ะ อันนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ หลังจากที่ปั้นเมนจิคัทสึเป็นก้อนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เอามาคลุกกับแป้งผสมกับไข่ที่เราเตรียมผสมไว้เมื่อกี้นะคะ จากนั้นให้โรยเกล็ดขนมปังลงไปให้ทั่วก้อนเมนจิคัทสึค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมทอดเมนจิคัทสึกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ อุ่นน้ำมันให้ร้อนประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา วิธีทดสอบความร้อนของน้ำมันนะคะ ให้ใช้ปลายตะเกียบจุ่มลงไปในน้ำมัน ถ้ามีฟองผุดขึ้นมาทันทีแสดงว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วค่ะ ให้เอาก้อนเมนจิคัทสึใส่ลงไปในกระทะทอดได้เลยค่ะ หลังจากทอดจนเหลืองกรอบทั้งสองด้านแล้วนะคะ ก็ให้ตักออกมาพักสะเด็ดน้ำมัน ทอดเสร็จแล้วเราลองมาตัดดูข้างในกันค่ะว่าเป็นยังไง เนื้อข้างในยังฉ่ำอยู่เลยค่ะ เมนจิคัทสึสูตรนี้นะคะทำง่ายค่ะ แล้วก็ยังสามารถทำเก็บเป็นกับข้าวสต๊อกได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปทำอาหารง่ายๆ คลิปทำขนมง่ายๆ ที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ